ก็เป็นบ่อนะครับ อยู่กับลุง อยู่น้องเวฟ <laughs> บ่อนี้ก็จะมีปลาทับทิมนะปลาทับทิม ปลาสวยๆก็อาจจะมีปลาบึกด้วยใช่ไหม ปลาบึกก็มีนะครับ แล้วก็ปลานิลปลาทับทิมนะครับ เป็นหลักนะครับผม ก็เนื่องจากว่าสภาพอากาศตอนนี้ก็ฝนตกนะครับ นี่ก็เพิ่งหยุดไปนะครับ ตกทั้งวันนะครับ ทั้งอาทิตย์ดีกว่า นะครับ ก็ไม่รู้จะไปไหนดีแล้ว หมายธรรมชาติก็ลุงลุงไปกับน้องเวฟมาเมื่อวานนะครับ ไม่ไม่ไม่โดนสักตัวเลย นะครับ ทั้งวันไม่มีตอดเลย นะครับ ก็เลยเลือกที่จะเข้าบ่อดีกว่า นะครับ ก็เดี๋ยวไปตามลุ้นดูกันวันนี้จะคัดไซส์ปลานิลสวยๆกลับไปกินซะหน่อย นะครับผม โอเคไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้นะครับผม แล้วเดี๋ยววันนี้เราไปลุ้นดูกันนะครับ ครับผมวันนี้ก็มาใช้เป็นลำมาลำน้ำแตกของน้ำน้ำหนึ่งนะครับมาขวิดนะครับแยมโลนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เปลือกเปลือกขนมปังนิดหน่อย นะครับ อันนี้ติ้งก็จะเป็นแยมโลเลย นะครับผมคันวันนี้มาใช้ในระยะ สามจุดหก นะครับ สามจุดหก นะครับ เป็นทุ่นนี่เลยทำเองครับทำเอง นี่ ขี้โม้หน่อย นะครับ ก็เดี๋ยวจะซูมทุ่นนะครับ ดูอาการให้ให้เพื่อนดูอาการกันนะครับ ครับผมอันนี้ก็ตกเป็น balance แตะนะครับผมก็เข้าบ่อนะครับ ที่สำคัญเลยคือแบบ ตัวเบ็ดเนี่ย ผมใช้เบอร์หนึ่งนะครับ ผมจะอ่าเอาเงี้ยงบีบเงี้ยงออกนะครับ บีบบีบเงี้ยงออกเพราะว่าปลาเขาจะได้ไม่ช้ำนะครับผม อันนี้ <coughs> เหยื่อนะครับผมผมจะใช้เนี่ยนะครับหยิบมาหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็จับจีบ นะครับ แค่นี้นะครับ บีบทีเดียวนะครับ ไม่ต้องแน่นมากนะครับผม
ผมหนักไป
ตกเป็น balance แตะ ตั้งตั้งห้าข้อครับตกสามข้อ
มา
ตอดเบานะตอดเบา
แล้วก็นาวิทย์อีกคนหนึ่งนะ ก็เมื่อวานออกไปก็ สลบครับเช้ายันเย็นครับไม่ได้วัดปลาเลยครับ สายธรรมชาตินะฮะตอนนี้น้ำมันกำลังไม่ค่อยดีนะฮะ ก็เดี๋ยวลองดูกันนะครับวันนี้ก็คือตก balance แตะนะครับ
มีตัวตอดเรื่อยๆครับแต่มันตอดเบานะนั่
เดียว
<coughs> นนั่นนั่น
น้ำตื้นนะก็เลยลองลองดู
ปลาบ่อกินเบา
ตั้งเหยื่อเหมือนเดิมครับ ให้เกตมาควิดนะครับ
นี่แน่นี่แน่มาแล้วครับปลาอะไรเอ่ย
ลองดูว่าก็จะมีตัว
อ๋อปลานิลครับปลานิลเล็กนะครับ
มาดูกันสนุกสนุกครับ
ปลานิลเล็กครับ
ไม่ซีเรียสนะฮะครับรับชมกันครับ
อันนี้เราทิ้ง ทิ้ง safe ไม่ได้ด้วยนะครับเพราะว่าอยู่ใกล้หลักเลย โอเค มาแล้วครับ เข้าบ่อค่อยมีผลงานให้นานาดูกันหน่อย <laughs> หมายธรรมชาติตอนนี้ช่วงนี้แย่ครับ นี่ปลานิลตัวสวยๆเล็กไปหน่อย
หมายธรรมชาติมันเรียบร้อยไปแล้ว
วัดเอามันนะวันนี้ น้ำ น้ำตื้นมากครับตั้งประมาณสักสามสิบสี่สิบเซนเอง นี่แน่อุ้ยอุ้ยตึงตึงครับตัวนี้ตึงตึงโอ้ทับทิม สายสวยครับตัวนี้ โอ้ยโดดตุ่มตามเลย ทับทิมตัวสวยครับตัวนี้โอ้ แจ๋ว <laughs> ปลาบ่อโอ้ยตัวนี้โลฟ้าได้อะ ใหญ่บึ้มแล้วตัวนี้ อืมตัวนี้เดี๋ยวต้องเก็บเก็บนะตัวนี้เอาไปกิน สบายละ
พักก่อน จะทุมทุ่นไงวะ ไม่ไม่ได้เอาไว้ขาเหล็กนั้นมาสวม
โหลลงไปปุ๊บก็กินปั๊บ <laughs> เอาปุ๊บก็เล่นเลย น่าจะเป็นตัวเล็กๆนะ
ยาก
เล็กๆกิน นะดูสิ นี่แน่ ตัวเล็กครับตัวเล็ก อ้าวเฮ้ยมันเล็กจริงเหรอเนี่ย
เท่าไหร่นะ
โอ้โหไม่เล็กเท่าไหร่เว้ย ก็ได้อยู่นะ
ครึ่งโลอ่ะ
ฮะ วัดที่แรกเหมือนมันช็อกอะ <laughs> ปากบนด้วยตัวนี้สวยงาม
ฮะ ครึ่งโลอ่ะ เมื่อกี้ได้ใหญ่กว่านี้ถามไหนก็รู้เลยปล่อยไปเลยใหญ่กว่านี้
<laughs> ตัวในกระชังผมก็ใหญ่กว่านี้ <laughs> อ่า
มันไม่นี่ไง ตัวกำลังน่ากินเลยอ่ะ
<laughs>
แต่ไม่ถึงโลหรอกมันก็ประมาณหกเจ็ดขีดนั่นแหละ
เออ ตัวสวยเลย
แต่แต่กูไม่แน่นะมันอ้วนนะ
อืม
น้ำหนักมันอาจจะน้ำหนักอาจจะเยอะ
ตกบ่อก็ดีอย่างงี้เราวัดเพลินเลย
วัด
<laughs> ต้องหยุดอาจจะกินน้องกินน้ำที่ต้องเอาเบ็ดขึ้นน่ะ ไม่ไหว
ห้าม ห้ามมาเบ็ดลง
เอาใกล้ไปแล้ว ใกล้ไปหน่อยเม็ดนี้ หลุดมือ ได้อยู่ เนี่ยปลาบ่อตรงไหนมันก็กิน <laughs> เนี่ยดูดิ โอ้ยตัวตัวตัวนี้ปลานิลเล็กโหแต่เหมือนปลาใหญ่เข้าแล้วนะพายน้ำขึ้นพุบพับพุบพับเลย อึ๊บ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  อืม ปลานิล อุ้ย <laughs> เบ็ดเราไม่มีเงี้ยงครับประมาทไปหน่อย
ต่อพัดลมไปได้นี่เลยอะ แหมงวดที่แล้วซื้อลอตเตอรี่นึกว่าจะถูก
ให้ถอนถอน ทำไมมันถอนล่ะ
ซื้ออะไรวะ หกศูนย์หนึ่งสามตัว มันเสือกออกหกศูนย์เก้า
นี่ไง
เกือบถูก
<laughs> จริงๆมันน่าจะกินตั้งนานแล้วนะครับแต่ว่าผมจับจังหวะมัน เมื่อกี้ทีแรกมันถอนขึ้นมา ตัวสวยๆเฮ้ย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 อย่าเข้าหลักอย่าเข้าหลัก <laughs> ทับทิมอีกแล้ว ทับทิมครับแต้มสวยๆมาแล้ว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  อึ๊บอืม อ่า ปลาบ่อก็ดีนะพอได้มันนะ ใส่สวย โอ้ยอ้วนตึกเลย แล้ว <laughs> โดนเล่นละ นี่เนี่ย <laughs> ปลานิลมาแล้วปลานิล <laughs> โอ้บินมาเลย อืมตัวน้อยตัวน้อยตัวน้อย อึ๊บ เดี๋ยวเอาไว้ก่อนละกันใช้นี้นะครับ ปลานิล ใช้นี้ก็เอาไว้ก่อน น่าจะทอดกรอบน่าจะอร่อยดีตัวแบบนี้ แง่งออกปะ
ไม่ได้บีบหรอกเบ็ดตัวเล็ก
นะ
เบ็ดเป็นง้างแล้วด้วย
เฮ้ยเอาเลยเหรอ
ห้า
อืมอืมอืม
หลายๆตัวมันก็ง้างเหมือนกัน
<laughs> ปลานิลครับ ลงไปปุ๊บก็เอาเลย ปลานิล ตัวสวย มีชิ้นเกี่ยวก็กินไม่มีก็กิน ก็เข้าเหมือนกัน เอา จมจม หายไปแล้ว ตอกอยู่นู่น โอ้ย มันลุมลุมเหรอนี่เนี่ย ลุมเหรอ <laughs> วัดเพลินเพลิน อืม แหมถ้าไปลงธรรมชาติมันกินขนาดนี้นะโอ้โหเอากลับไม่ไหวเลยนะเนี่ย นี่ <laughs> เอ๊ะมาติดติดแล้วลงปุ๊บเอาปั๊บ โอ๊ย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 
คนมันเก่งนะ
อืม
เรื่องปกติ
หมานจังครับนะ ปลานิล ตัวนี้ ใช้ดีอยู่ครับตัวนี้ อ่ะสี่ขีดน่าจะได้นะตัวนี้ เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนนะครับ อาแก้มเลยแดง
เมียแน่เลย
ปัดแก้มมาเหรอ
เออปากแก้มมาแดงเลย
ลงมาปุ๊บมันก็สอยละ นี่เนี่ย <laughs> เออน้อย โอ้ยอันนี้จะเล็กไปหรือเปล่าเนี่ย อันนี้จะเล็กไปหรือเปล่า เนี่ยลงไปทุบมันก็เอาละ จับจังหวะวัดให้ดีอย่างเดียว เนี่ย <laughs> มาอีกแต้มโอ้ยทับทิม
โอ้ยตกใจ
ทับทิมครับส่วนมากทับทิมจะมีไซส์นะครับทับทิมที่นี่
เยี่ยมหนักจังอะ
ธรรมดาครับน้องๆ <laughs> น้องเวฟน้องเวฟถามว่าทำไมหมานจัง <laughs> ถ้าตกธรรมชาติกินขนาดนี้แล้วก็ต้องโอ้โหเอากลับไม่ไหวอ่ะ
ได้หนึ่งตัวครับ
น่ะลงมาปุ๊บเล่นปั๊บนะดูดิ รอเลยเนี่ย เนี่ยรอเลย <laughs> อมเหยื่อไปเลยอะตัวเนี้ย อุ้ยหลุดเลย <laughs> นะลงปุ๊บเอาปั๊บ
ลงว่ากำลังไล่หาทุ่นอยู่
นี่แน่
กินก่อนแล้วอ่ะ
<laughs> กำลังเล็งเล็งทุ่นอยู่มันก็ไปซะละ อย่าไปทางนู้นอย่าไปทางนู้นหลักมันอยู่ทางนู้น ตัวนี้มันแรงดี ต้องเอามันมากินให้เข็ด แรงมันดี เป็นนักสู้ เราต้องเอามันมากิน
อุ้ย โอ้ว้าว
อืมของตัวต่อเนื่อง นั่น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  นี่เนี่ย <laughs> โอ้โหเนี่ยครับ มันตอดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วเราวัดไม่ค่อยติดอะนะดูตัวดิ <laughs> เนี่ยไปล่อกระพงได้เลยนะเนี่ย
ทอดอย่างเดียว ต้องใหญ่ๆหน่อย
นี่ดูมันเห็นไหม นี่อุ้ยอุ้ยตึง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  <laughs> เอ้ยตอนนี้ใช้ได้ใช้ได้ตอนนี้
ไปซื้อของเลย
ไปชิวๆเออ มาเจอตัวนี้ ใส่ใส่สวย อืม อืมเอาไปทอดใส่กลางนี้กำลังเลย
ยกค้างอีก ตัวใหญ่
เนี่ยใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆเอาหมดละบอ
นี่ นั่นไงนึกแล้วแม่งต้องใหญ่แน่ๆเลย
โอ้โทฟี่เลยเว้ยลุง
โอ้โห
นี่แน่ นี่แน่ โอ้ยวิ่งดีวิ่งดีวิ่งดีครับปานินวิ่งดีวิ่งดี ปูดปาดปูดปาดเลย
ตัวเล็กนะครับ
ปูดปาดปูดปาดเลยตัวนี้
มันดีจัดดึงแรงแรงดีไว้ตัวใหญ่นะตัวนี้
ไม่เอาแล้วเนี่ยตัวใหญ่สามตัวแล้วผมอะ
เหรออ๋อใช่ไหม
เออ
อย่ามันก็ไม่เล็กนะนี่
ดูมันซอยดูมันซอย
ใหญ่
นี่แน่โอ้โหตัวติดเดียวแหมถึงว่ามันซอยถี่จัง ซอยดีดีตัวนี้ มันเล็กนี่เอง ปิดเดียว ทนจับจับจุบจับเลย ขยมอีกไหมดูดู นะนะนะ นะไปแล้วอ่ะอ่ะอ่ะ ปั๊บนี่แน่ นี่ครับตัวเล็กนะครับตัวไม่โตเท่าไหร่ อืม ก็จะเป็นไซส์นี้นะ ปลานิลก็จะเป็น ไซส์แบบเนี้ยนะครับ ก็ไม่โตมากก็จะมีโตแค่บางตัว ที่หลุดหลุดฝูงมาก็จะใหญ่หน่อย
ครับทีอีกแล้ว
ลงได้ตัวสวยไหม อุ้ย นี่แน่ อืมตัวเล็กตัวเล็กครับ ของเราตัวเล็กเข้าแล้วของลุงตัวใหญ่เข้า <laughs> ตัวใหญ่มันหนีเข้าของลุงแล้ว เราโดนแต่ตัวเล็กๆแล้วตอนนี้ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ลอยลอยถอนถอนลอยลอยถอนถอนอมอมโอ้ยตัวนี้โอ้ น้ำหนักพอใช้ได้ครับตัวนี้ ตัวนี้ใช้ได้เลย
ทริปนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมกันมานะครับ แล้วไว้รอติดตามชม อี พี สอง นะครับผม ขอบคุณมากๆเลยครับ